เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่นเฮ้ย มื้อนี้ผู้ใดเสียดอกที่เนี่ย
ไผเฮ็ดไผเฮ็ด
วางเฮ็ดเป็นบ่
เออ
ถ้าเฮ็ดน่ะเข้า6 โมงเย็นห้ามสายนะเว้ย
เออเออ
ไอ้หวัง เจ้าคือบอกลูกกับเมียมาเฮ็ดงานนำ
แม่เฮาเฒ่าแล้วหน้าก็บ่มีคนเบิ่ง
เจ้าสิไปเฝ้าไปเบิ่งมันเฮ็ดหยังจังได๋ก็คิดเลิกเป็นชาวนากันอยู่แล้ว
โอ้ยแมนอยู่เฮ็ดหน้าไป มีแต่เมื่อยถิ่มซื่อๆเด้ เฮ็ดจนหลังคดหลังแข็งอ่ะ บ่เคยลืมตาอาปากน้ำเขาตักเที่ยเฮ็ดไปมีแต่หนี้ท่วมหัว
มาพี่บังมานั่งกินเหล้าน้ำกันนี่เร็ว
เอาโลดเอาโลดขอบใจหลาย
เอาลิ้นมาเจ้าอ่ะ
อ้าวระวัง
หืม
กินกัน
เอาโลดเอาโลดอยากนอนแล้ว
อ๋อมันก็เป็นสิวะ
เฮ้ยสมหวัง
นั่งแท่ง
มาแทงให้ร่วมกันมาเร็ว
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยเนาะตา5 บาท10 บาทนึง
เอาเลยตามสบาย
เปิดแล้วเปิดแล้วนะเปิดแล้วมามามาเปิดแล้วมา เอาเปิด เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเปิด
เปิดบังหน้า หาเยอะสิเป็นให้ลูก
เสียอีกแล้วไป หาสองหมานเลย เจ้าเมื่อกินอีกแล้วไปเสีย
พ่อพ่อข่าวเต็มหน้าเลยเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ พ่อ เห็นบ่
พอเห็นแล้ว
เห็นบ่
เห็นแล้ว
หาเยอะสิเป็นให้ลูก
เสียอีกแล้ว
ตามสามตามหนึ่ง
เอาหาสองดอกเองวะ
หาเยอะสิเป็นให้ลูก
เสียอีกแล้วไป
หาสองดอก
แม่แล้วผู้ใดมา
หนูที่ดินแถวนี้มันเป็นของใครเนี่ย ฮะ
ของข่อยเองจ้า
ของเธอเองเหรอแล้วเธอจะขายได้เท่าไหร่เนี่ย
ครับ เท่าแก่ครับ เท่าแก่ให้เงินผมผิดนะครับผมทำงาน7 มื้อครับ
7 วันก็1,050 บาทไม่ถูกไงวะ
ค่าแรงวันละ260 บาท7 มื้อก็
มึงไปเอามาจากไหนวันละ260 บาทมึงเพิ่งมาใหม่กูไม่จ่ายมึงวันละ100ก็บุญโขแล้วน้ำก็ฟรีไฟก็ฟรีที่ซุกหัวนอนก็มี
ยังมีค่าโอทีอีก5 มื้อนะครับ
โอทีอะไรกูไม่เห็นมีชื่อมึงเลย
บอด้วยครับคือ
มึงอย่ามาลักไก่เอาเปรียบกูไอ้หวัง
เปล่าครับคือไอ้ผลกับไอ้แมวเป็นพยานอยากได้
มึงว่ากูโกงมึงเหรอ
เปล่าครับ
ถ้ามึงไม่พอใจทำงานที่นี่ มึงสายหัวไปไปไหนก็ได้บ้านนอกบ้านนา ไม่ต้องกลับมาอีกไป ไงอะ
ครับครับ
อ่ะเข้ามา
เชษครับ10 วันครับ
พิเชษพิเชษพิเชษ
มีแต่ยาพารา กินแก้ขัดไปก่อนเด้อแม่ ไอ้หวังมันส่งข่าวมาบ่ บ่แม่ แต่ถ้าเพิ่นหูว่าเฮาสิขายที่หน้าได้ เพิ่นก็ควรสิดีใจอยู่ดอก
บ่ขายได้บ่แม่
เฮาบ่มีทางเลือกแล้ว บ่มีไผสิซอยเฮาได้ดอกบักหำเอ้ย
ต้องมีสิแม่ เทวดาเพิ่นบ่ทอดทิ้งคนจนอย่างเฮาดอก
4 5 6 4 5 6 ตั้มนี่กินเด้อตั้มนี่กิน 4 3นี่กินนี่ก็มี อยู่กับดวงมากับดวง 3กิน4กิน นี่เด้อเอาแทงแทงแทง แทงเลยแทงเลย เบิ่ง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  เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเราสิหาว่าเจ้ามือโกงอีกแล้วเอาแทงแทงแทง แทงปากเปล่าเด้อบ่ใจเด้อข่อย
อ้าวทุกคนอยู่นิ่งๆไม่ต้องหนี ไหนกันเนี่ยมือ จับมือไว้ มาเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพักทุกคนเลย เอ้าออกมาได้มีคนมาประกันตัวแล้ว แล้วทีหลังจะไปแอบเล่นอีกเลย คนต่อไปนายปรีชา เซ็นตรงนี้แล้วก็
คุณตำรวจครับ
เดินกลับบ้าน
กลับแล้วครับ กลับแล้วครับคุณตำรวจ
ครับเดินทางดีนะครับ
แล้วทีหลังจะไปเล่นอีกแหละการพนัน สวัสดีสวัสดี
บักพ้น เงินเฮาใส่ซองเสื่องไว้ใต้หมอน โตซอยไปเอามาประกันตัวเฮานำเด้อ ซอยเฮาเด้อบักพ้น
เออเออ
พ่อพ่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาบ้านเฮาพ่อ พ่อพ่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จอีพ่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาบ้านเฮา พ่อพ่อ พระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาบ้านเฮา